สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นุกมีเสื้อมาขายนะคะ สามสีมาขายเสื้อนะคะ วันนี้อ่ะเดินหนีแล้วเดินหนีแล้ว ไม่ช่วยทำมาหากินเลย <laughs> เขากลัวกล้องกันนะคะ ถุงทองกับสามสีเดินหนีนะคะ นุกมีเสื้อถักมือมาขายนะคะ เป็นเสื้อของคุณอาของนุกเองนะคะ เป็นงานฝีมือล้วนๆนะคะ ใช้มือถักนะคะ ซื้อได้มาแล้วก็มาถักเสื้อเป็นตัวเป็นตัวนะคะ ถุงทองเข้ามาเร็วถุงทองมาช่วยขายเสื้อหน่อยนะคะ ถุงทองเปิดเสื้อให้ FC ดูสิลูก มีหลายสีนะคะ แล้วก็มีหลายลายนะคะ รอบอกก่อนยืดจะอยู่ประมาณ 34-35 นะคะ ยืดได้ประมาณ 44-45 นะคะ อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ เป็นสีชมพู เดี๋ยวนุกเอาให้ดูทีละตัวนะคะ นี่นะคะ เป็นสีชมพู เป็นลายแบบอย่างนี้เลยนะคะ เป็นลาย แต่ถ้าใครสนใจตัวไหนก็ทักไลน์นุกมาได้นะคะ นุกจะถ่ายรูปชัดๆให้ดู เพราะว่าอันนี้นุกทำเป็นคลิปนะคะ ก็จะไม่ค่อยเห็นลายชัดเท่าไหร่นะคะ นุกจะเปิดให้ดูทีละตัวนะคะ อันนี้สีดำนะคะ นี่สีดำ สีดำก็แล้วแต่อาจจะใส่ไปงานสีดำหรือว่าใครชอบแฟชั่นสีดำที่เป็นงานถักนะคะ แล้วก็อันนี้สีแดงนะคะ อันนี้แดง อันนี้แดง เรียกว่าแดงอะไรก็ไม่ใช่บานเย็นนะคะ เป็นแดงออกชมพูชมพูนิดนึงนะคะ เป็นคอแบบนี้ นุกบอกก่อนนะคะว่ายังไม่ได้ให้ดูชัด แต่ว่าถ้าใครสนใจตัวไหนนุกจะทักไลน์นุกมาได้นะคะ แล้วนุกก็จะให้ดูชัดๆในถ่ายภาพชัดๆให้ดูในไลน์นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นงานถักมือล้วนๆเลยนะคะ ว่าอาซื้อได้มาถัก ถ้าใครสนใจนะคะ ทักไลน์นุกเลยนะคะ เนี่ยตัวนี้สวยมากเลยค่ะ ตัวนี้สวยมากเลย สวยมากเลย สีเขียวมีเพชรนิดๆ มีเพชรนิดๆนะคะ เนี่ยค่ะ คือนุกไม่ได้ลงทุนอะไรนะคะ เพียงแต่ว่านุกเอามาขายกินเปอร์เซ็นต์พอได้ค่าขนมของถุงทองสามสีนะคะ ดูนะคะ ตัวนี้สีเขียว เขียว เขียว เป็นเขียวอ่อนๆนะคะ เป็นลายจะประมาณนี้ค่ะ ลายจะถักมือล้วนๆเลย คอประมาณนี้นะคะ ตัวนี้สี เป็นสีครีมนะคะ เป็นสีครีมไม่ได้ขาวนะคะ ไม่ได้ขาว เป็นสีครีม อันนี้เป็นลายที่ถัก นะคะ เนี่ย แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกลายหนึ่งนะคะ อีกลายหนึ่ง ให้ดูอย่างนี้ก่อนนะคะ ว่า ถ้าใครสนใจค่อยทักไลน์นุกมานะคะ แล้วนุกก็จะถ่ายรูปชัดๆให้ดูอีกทีนึงนะคะ อันนี้สีเหลืองนะคะ สีเหลือง ราคาก็ ทักแชทนุกไอ้ทักไลน์นุกได้นะคะ นุกจะทิ้งไลน์ไว้ให้นะคะ ID ไลน์นุกนะคะ นี่สีฟ้า เนี่ยค่ะ เอาให้ดูนะคะ อันนี้เป็นลาย เขาเรียกลายอะไรนุกก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าอานุกเขาเป็นคนที่มีฝีมือด้านนี้นะคะ ประดิษฐ์ประดอยนะคะ ขายนะคะ นี่เป็นสี เป็นสีชมพู ชมพูเหมือนกับชมพูกะปินิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ ทักไลน์นุกได้นะคะ นุก ก็จะบอกแล้วก็ จะให้ดูถ่ายภาพให้ดูชัดๆในไลน์นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ถ้าเกิดใครชอบใครสนใจนุกก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ